จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองพ้นไปกับฉัน แล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม
การเดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ที่สวยงามนั้น ถือเป็นวิธีที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข รวมทั้งได้เปิดประสบการณ์แปลกใหม่ให้กับตัวเองอีกด้วย เราโชคดีครับที่เมืองไทยของเรามีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งภูเขาน้ำตกทะเล และชุมชนน่ารัก ยิ่งเที่ยวก็ยิ่งมีความสุข คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับ แต่ความสุขกายสุขใจนั้นอาจจะอยู่กับเราชั่วขณะหลังจากนั้น ก็คือความทรงจำดีๆที่จะเก็บไปคิดถึง เป็นพลังให้ทำงานใช้ชีวิตกันต่อไปวันนี้ผมจึงจะชวนคุณไปรู้จักการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะทำให้เราได้ความสุขติดตัวไปนานๆ นั่นก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับ
ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเที่ยวไทยไม่ตกยุคทริปนี้พิเศษจริงๆครับเป็นทริปเพื่อสุขภาพบางครั้งเราเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ดูแลสุขภาพแต่ทริปนี้นะครับรับรองว่าได้ดูแลสุขภาพอาหารการกินมีหมดครับถ้าท่านผู้ชมดูแล้วนะฮะอาจจะต้องเก็บกระเป๋าตามมาแล้วก็จะได้มีสุขภาพดีๆพร้อมกับการเดินทางท่องเที่ยวครับ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองพ้นไปกับฉัน แล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญ
สวัสดีครับพี่แกครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับแขกรับเชิญทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับ
คุณบิ๊กธนากร นะตาครับ
ครับ
อืม
พี่แก่ทราบไหมครับว่าทำไมผมถึงเขียนอีเมลส่งมารายการนี้ครับ
ชอบเที่ยว
ครับผมชอบเที่ยวครับพอดีเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วครับชอบมาเที่ยวแบบบรรยากาศแบบที่เหนือเหนืออะไรเงี้ยครับ
อ่า อ๋อ
ครับผมแต่ไม่เคยมาเที่ยวแบบแบบว่า รักสุขภาพแบบว่ายังไม่เคยเที่ยวแบบนี้มาก่อนครับ
เกี่ยวกับด้วย อ่า
ครับ
อ๋ออย่างนี้ดีเลย
ครับผม
ทริปนี้เดี๋ยวจะให้ให้ให้รู้เลยว่า เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยการดูแลสุขภาพเนี่ยเนี่ยอย่างเราแช่เท้าเนี่ยในน้ำอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นน้ำแร่ใช่ไหมมันจะได้อะไรยังไงบ้างรู้สึกสบายขึ้นไหม
อ๋อครับ สบายครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมีเรื่องอาหารเรื่องการ ทำสมาธิโอ้โหอีกเยอะเลยทริปนี้
ครับผม
รับรองได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็จะได้ไปบอกเล่าต่อกับเพื่อนๆให้ออกมาเดินทางท่องเที่ยวกัน
ครับ
ผมเริ่มการเดินทางเพื่อสุขภาพกันที่น้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ก่อนครับ น้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นมหัศจรรย์ธรรมชาติที่มาจากความเปลี่ยนแปลงจากใต้พื้นโลก ทำให้มีน้ำร้อนเดือดพล่านพุ่งขึ้นจากใต้พื้นดินสู่ท้องฟ้า สูงประมาณ สามสิบ เมตร ใครมาเห็นก็ต้องทึ่งละครับ
ที่เราเห็นเนี่ยข้างหลังเนี่ยที่พุ่งออกมาสองบ่อนี่แล้วก็บ่อนี้เนี่ย
ครับ
ความร้อนหนึ่งร้อยห้าองศาเซลเซียส
โอ้โห
ชาวบ้านเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาไปทำไร่ทำสวนเขาจะติดไข่มาด้วยนะพอถึงพอมาแถวนี้ปุ๊บกลางวันเนี่ยเขาก็เอาละต้มไข่ทำอะไรไข่กิน
ครับผม ครับ
บางทีไปตัดหน่อไม้มา ก็เอาหน่อไม้เนี่ยมาต้มกันที่นี่เสียดายไม่มีไข่
เนี่ยครับไข่ผมมาพอดีเลยครับพี่ไก่ครับ
อ๋อกำลังจะบอกว่าเสียดายไม่มีไข่โอ้วิ่งไป
เนี่ยครับไข่
วิ่งไปซื้อมารวดเร็วมาก
ไข่นกกระทานี้ต้มสิบห้านาทีครับแต่ว่า
คือคือคือไม่ใช่เดี๋ยว
อ๋อ
อันเนี้ยสิบห้านาที
อ๋อเหรอครับ
อ่าเพราะว่าลูกมันใหญ่กว่าใช่ไหมมันมันต้องสิบห้านาทีอันเนี้ยสิบนาที
อ๋อจำผิดครับ ครับผม
และที่สำคัญนะ
ครับ
ไอ้สองอันนี้เห็นไหมไม่ใช่ถุงพลาสติก
ครับเป็น
เป็นวัสดุจากธรรมชาติทำไม้ไผ่ใช่ไหมอ้าวใส่ลงไปเลย
ไม้ไผ่
สิบห้านาทีใส่ไปอันนี้
สิบนาที
สิบนาที
ครับ
น้ำพุร้อนบางที่เนี่ย เปลือกไข่เนี่ยบางกอกันกระจายไปหมดเดินเข้ามามีแต่เปลือกไข่
อืมครับ
เป็นเป็นเขาเรียกอะไรน้ำพุร้อนไข่ไปเลยเพราะนั้นเวลาแกะเสร็จเปลือกมันจะเยอะเราก็มีที่แกะแล้วหากระดาษรองเสร็จแล้วก็
อ๋อ ครับผม ทิ้งขยะ
รวบรวมทิ้ง
ครับ
น้ำพุร้อนสันกำแพงเขาจัดบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวไว้น่ารักครับ ใครอยากจะรับประทานไข่ที่ต้มสุกด้วยน้ำแร่ก็ลองเอาไข่ไก่มาแช่กับบ่อน้ำร้อนตรงนี้ดู แต่ถ้าใครที่เดินทางท่องเที่ยวมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองอาจจะเดินเยอะไปรู้สึกปวดเมื่อยขึ้นมาอยากจะแช่เท้าเขาก็มีบ่อให้แช่เท้ากันได้ครับ ทำสปาแบบธรรมชาติรับรองว่าคุณคุณจะต้องติดใจครับ
น้ำพุร้อนสันกำแพงเนี่ยนะครับ ครบวงจรจริงๆในเรื่องของสุขภาพแช่เท้าในน้ำแล้วก็มานวดเท้า แล้วก็ส่วนบิ๊กเขาเนี่ยบิ๊กเขาเลือกลงสระใหญ่สระใหญ่ไม่ใช่สระน้ำธรรมดาเป็นน้ำแร่ด้วยครับ และที่เนี่ยท่ามกลางภูมิทัศน์โอ้ยต้นไม้เขียวชอุ่มสบายครับสบายจริงๆ
ดูสวยงาม
หากไปเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงแล้ว นักท่องเที่ยวสามารถแวะไปเที่ยวถ้ำเมืองออน วัดป่าตึง หรือไปชมการทำร่มบ่อสร้างได้อีก เนื่องจากอยู่ไม่ไกลกันครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่ศูนย์สุขภาพนะฮะบ้านไร่กองขิงนะฮะ บ้านเราเนี่ยมีชื่อเสียงในในเรื่องของการนวดแผนโบราณแล้วนะแล้วก็ อันนี้เป็นถือว่าเป็นการนวดอีกแบบหนึ่ง เรียกย่ำขางฮะ เป็นเป็นภูมิปัญญาของ ทางล้านนาโดยตรงเลยนะฮะเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยมีมีใบ ใบคันไถป่ะครับ
ครับผมใบคันไถใบไถ
ที่ที่ฮะ อันนี้ก็คือคือคือเป็นคันไถที่ไถนาเนี่ยแหละฮะ แล้วก็จะมี เป็นสมุนไพร ปูเลยครับ ปูเลยก็คือไอ้ไอ้ไพรเนี่ยนะฮะแล้วก็ผสมด้วยน้ำมันงาใช่ไหมครับพ่อหมอ
ครับผมน้ำมันงาครับ
ฮะแล้วเนี่ยฮะขบวนการที่คุณหมอกำลัง ดำเนินการอยู่เนี่ยฮะ โดยใช้เท้าเนี่ย ย่ำไปที่สมุนไพรแล้วก็ไปอังกับที่ไฟด้านนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ปลายเท้าและส้นเท้าเนี่ยนะฮะจิกมาที่ที่บริเวณที่ที่กล้ามเนื้อของการรักษา พ่อหมอครับอันนี้ ช่วยในการบำบัดรักษาตรงไหนบ้างครับ
ตรงนี้เป็นบรรเทาอาการปวดฮะ
ฮะ
หายปวดปวดแบบปวดข้าง ข้างลำตัว
อ๋อครับ
ครับข้างลำตัว
ฮะ
คลายเส้น
อืม แล้วนี่มีมีมีคนสืบทอดต่อของหมู่บ้านมีเยอะไหมฮะพ่อหมอ
ตอนนี้ยังครับ
เหรอฮะ
ครับผม
แล้วก็ใช้เวลานานไหมฮะในการเอ่อย่ำแต่ละครั้งเนี่ยฮะ
แต่ละครั้งชั่วโมงกว่าๆครับชั่วโมงประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ย
อ๋อชั่วโมงกว่า มาที่เนี่ยผมขอเลือกนี่ก่อนเลยฮะย่ำขางก่อนเลยเพราะว่าด้วยการเดินทางบ่อยแล้วก็ด้วยวัยนะฮะ ส่วนบิ๊กเนี่ยเขาไปเรียนรู้ในเรื่องการทำสมุนไพรลูกประคบ ว่าจะมีใช้สมุนไพรแบบไหนบ้างนะด้านนู้นครับ
ย่ำขางเป็นวิธีการบำบัดรักษาการเจ็บปวดทางร่างกายและภูมิปัญญาการดูแลสุขภาพของชาวล้านนามานานแล้วล่ะครับ พ่อหมอเล่าว่าการย่ำขางจะสามารถรักษาอาการปวดได้หลายโรคไม่ว่าจะเป็นอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเอ็นปวดข้อปวดกระดูกซึ่งอาจจะมีสาเหตุมาจากความไม่สมดุลของธาตุหรือบางคนที่มีอาการชาที่มือเท้าแขนขาเอวซึ่งอาจจะเกิดจากเลือดลมในร่างกายไหลเวียนไม่สะดวกลองมานวดแบบนี้ดูอาการจะทุเลาลงได้ครับ
ถูกจุดเป๊ะเลยจุดเมื่อยแต่ละจุดเนี่ย
ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าลูกประคบนี่มีสมุนไพรอะไรบ้างนะครับอยากถามพี่ว่าสมุนไพรมีอะไรบ้างครับแล้วสรรพคุณเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ตอนนี้ก็คืออันนี้พระพึงแก้ฟกช้ำนะคะ อันนี้คือใบเป้าแก้ปวดเมื่อย
ครับผม
และอันนี้ก็ผ่อนคลายไพผ่อนคลายอะค่ะ
ครับผมครับแล้วอยากจะถามพ่อหลวงว่าคนที่นี่ปลูกสมุนไพรกันทุกบ้านเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ทุกบ้านครับชุมชนบ้านไร่กองขิงได้ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชสมุนไพรพื้นบ้าน
ครับ
เกือบจะทุกบ้านได้ครับ เสร็จจากนั้นแล้วเราก็ให้แต่ละบ้านได้นำสมุนไพรประกอบกันเป็นยาสมุนไพรพื้นบ้านของเราที่ตามภูมิปัญญาของชาวบ้านได้
แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ชาวบ้านต้องมีปัญหาเรื่องการปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยถึงจะใช้ลูกประคบครับ
ครับ ครับถูกต้องครับแต่ปัจจุบันที่เราสามารถนำสมุนไพรพื้นบ้านมาเป็นยารักษาโรคเบื้องต้นได้นะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ลดน้อยลงแทบจะไม่มีแล้วฮะ
ครับขอบคุณครับผมได้ความรู้มากจริงๆครับเดี๋ยว พี่ครับตรงนี้มันห่อยังไงบ้างครับสอนผมห่อหน่อยครับ
ครับ ครับครับอันนี้ก็ใส่ตรงนี้นะคะแล้วก็
ครับ ครับผม
ตบตบตบให้มันแน่นแน่นแน่นหน่อย
ครับเดี๋ยวลองทำดูครับ
ครับ อ่า
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
บิ๊กเป็นไงบ้าง
ครับก็สนุกดีครับปกติก็เห็นมาเป็นลูกเลยไม่เคยฝึกทำพอดีพี่ๆก็ใจดีเลยสอนทำทุกขั้นตอนเลยครับ
ได้ได้ทำขึ้นมาเอง
ครับผมสนุกเหมือนกันครับ
นี่
ไหนไหนขอดูด้วยนะ
ครับ
เอาให้
เปรียบเปรียบเปรียบเทียบโอ้โหนี่
ฮะ
สวยไหมครับพี่แกครับ
ใช้ได้เลย พ่อหลวงครับแล้วก็ภูมิปัญญาทั้งหมดเนี่ยนะฮะจะทำยังไงบ้างให้คงอยู่กับแล้วก็กับกับทางของหมู่บ้านแล้วก็ขยายออกไปให้กับทางหมู่บ้านถึงจนถึงจังหวัดถึงประเทศไทยเลย
ทางชุมชนบ้านไร่กองขิงก็มีความตั้งใจนะฮะวันนี้ผมเองในฐานะผู้นำชุมชนก็อยากอยากจะเห็นหลายๆชุมชนชุมชนอีกหลายๆฮะที่หันมาใช้เรื่องของสมุนไพรพื้นบ้านซึ่งสมุนไพรตรงนี้ตัวนี้นะฮะได้รับการยอมรับจากต่างประเทศนะฮะแล้วก็มีคุณสมบัติหรือว่าคุณประโยชน์มากมายนะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็เป็นการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บของชุมชนได้ดีนะฮะ
ครับแล้วก็ พ่อหมอนี่ยังไงก็ต้องหาคนมาสืบทอดให้ได้นะฮะ
ครับผมฮะฮะ
โอ้โหอันนี้อันนี้มหัศจรรย์
ครับ
มหัศจรรย์ล้านนาเลย
ปัจจุบันนี้ก็เรายังน้อยอยู่นะฮะแต่ว่าคนที่จะเป็นพ่อหมอเมืองได้นะฮะตรงนี้ก็มีจิตอาสา
ฮะ อืม อ๋อ
อยากจะรักษาพยาบาล
ครับ
ให้บุคคลที่หายเจ็บไข้ได้ป่วยนะฮะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการช่วยชีวิตคนนั้นถือว่าเป็นงานบุญ
ใช่ฮะเรื่องใหญ่ครับผมโอ้โห
มหาศาลฮะ ครับผม ก็วันนี้พี่เก๋ก็ได้ลองแล้วนะครับ
ใช่ <laughs> แล้วสบายด้วยตอนนี้
ครับผม
ฮะ
พี่แกอยากจะลองฝึกทำบ้างไหมครับ
ขอลองมั่งเพราะเห็นมันขยุ่มขยุ่มอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
รู้จะทำออกมาสวยเปล่า
นี่แกะแกะกันนะ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น
ข้างหลังนี่ถือบได
ของ
เจ้า
อยากให้เธอลอง
อันนี้อันนี้ก็ตุ๊บ
ต้องต้องให้มันแน่น
ให้คนไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ
นั่นเหรอ
จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้ว
ทริปนี้เป็นทริปสุขภาพใช่ไหม
ครับผม
ดูแลทั้งกายทั้งใจแล้วเนี่ยมันก็จะต้องไปให้ถึงก็คือดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะอย่างร้านเนี้ยเป็นร้านมังสวิรัติอ่า
อ้าวแล้วถ้าเป็นมังสวิรัติเป็นผักเป็นอะไรบิ๊กจะกินได้ไหมครับพี่
คือมังสวิรัติเนี่ยมันมีหลายแบบไม่ใช่เฉพาะผักอย่างเดียว
ครับ
มีพวกเต้าหู้เห็ดด้วยแล้วเขาปรุงออกมารสชาติเนี่ยก็
งั้นต้อง
เหมือนปกติที่เราชอบอ่ะ
ต้องลองกินดูครับ
อ่า เชียงใหม่เนี่ยนะมันมีร้านมังสวิรัติหรือร้านอาหารที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ย เยอะมากๆโหห้าสิบหกสิบร้านเลยเอ่อวัตถุดิบที่มาทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้หรือผักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นที่นี่ทั้งนั้นอ่ะที่เชียงใหม่ปลูกกันที่เชียงใหม่ทั้งนั้นเลย
ครับ ครับผมอาจจะเป็น
คือช่วงหลังเนี่ยคนเวลา เดินทางท่องเที่ยวหรือไปไหนแล้วแต่เริ่มเริ่มเริ่มห่วงสุขภาพมากขึ้นพอห่วงสุขภาพมากขึ้นคราวนี้เวลาไปที่ไหนเนี่ยก็จะเริ่มเลือกอาหาร
ไอ้
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพครับ
เพราะว่า มังสวิรัติหรือหรืออาหารเจอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการมีวินัย
ครับ
ในการรับประทานอาหาร
ครับพี่แกครับแล้วผัก นี่มาจากเชียงใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
คือบางช่วงเนี่ย ถ้าเป็นช่วงท่องเที่ยวเพราะเชียงใหม่เป็นเมืองใหญ่
ครับผม
คนอาจจะมาเยอะผักเนี่ยอาจจะในเชียงใหม่จะไม่พอพอไม่พอเนี่ยอาจจะสั่งในจังหวัดใกล้เคียงก็จะเป็นภาคเหนือเกิดทั้งนั้น
ก็ไปเอาจังหวัดอื่น ครับผม อ๋อครับ
อ่านี่แกงเลียงนี่โหบำรุงสุขภาพมีฟักทอง
น่ากินมากเลยครับ
อ่า พี่ขอก่อน อืม แล้วสีสันเนี่ยเหมือนอาหารปกติเลย
ครับผมไม่เหมือนอาหารมังสวิรัติ
ใช่ไหม อืม
น่ากินกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
ใช่
เดี๋ยวผมลองกินบ้างนะครับพี่แกครับ
อืม อันนี้อร่อย
ปกติไม่ค่อยกินผักวันนี้ลองกินดู
บางทีเขาปรุงมาแล้วมันมันมีรสชาติ
อืมครับ
ผักบางอย่างเราไม่ชอบแต่พอปรุงขึ้นมาเนี่ยพอดีปุ๊บเนี่ยแล้วบางทีมันติดใจเลย
ไม่เหมือนกินผักเลยครับ
อืม จริงๆเนี่ยกลับไปเนี่ยนะ บิ๊ก อาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่ง
ครับ
มังสวิรัติบ้าง
ปกติกินแต่เนื้อไม่เคยกินผักเลยครับ
เหรอ
ครับผม เพิ่งมาเคยกินเนี่ย
อืม
กินแล้วติดใจเลยพี่แกครับเดี๋ยวลองชิมบ้าง
นี่แหมถ้าโทรทัศน์นี่มีกลิ่นได้นะโหเป็นเรื่องเลยนะ
หอมมากครับ
รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วผมเลยพาน้องบิ๊กเดินย่อยอาหารที่ถนนนิมมานเหมินก่อนเข้าที่พักครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วพรุ่งนี้เช้ายังมีโปรแกรมการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพรออยู่อีกครับ
เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีร้านอาหารมังสวิรัติเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ซึ่งในร้านอาหารมังสวิรัติเหล่านั้นจำหน่ายทั้งอาหารเหนืออาหารภาคอื่นๆและอาหารนานาชาติ
วัดอุโมงค์เนี่ย หลักฐานไม่แน่ชัดว่าสร้างมาเมื่อไหร่
ครับ
แต่ว่าในตัวของอุโมงค์เนี่ยใน คาดว่าจะสร้างหลังพุทธศตวรรษที่สิบเก้า
โอ้นานเลยครับพี่
โดยพระเจ้ากือนาในที่ครองนครเชียงใหม่เนี่ยสร้างเพื่อให้พระเถระจันทร์เนี่ยเป็นเป็นผู้รู้ทางศาสนาพุทธเนี่ยเป็นที่พำนัก
ครับ
แล้วเลยก็ใช้ชื่อว่าวัดอุโมงค์เถรจันทร์ อย่างตัวอุโมงค์ที่เข้ามาเนี่ย ในสมัยช่วงก่อนเนี่ยมันจะมีภาพเขียนอยู่
อ๋อ
แต่ว่ามีมีอุโมงค์บางบางช่วงก็ยังพอเห็นอยู่
ครับ บรรยากาศนี้ดูขลังมากเลยครับพี่แกครับ
ทำให้จิตใจ
จิตใจดูสงบขึ้นเยอะเลยครับเข้ามาครับพี่
เวลาเรามาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยสังเกตไหม
ครับ
เราเข้ามาในเมืองเนี่ย วัดเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็วัดอุโมงค์เนี่ยก็เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งที่มีเรื่องของการปฏิบัติธรรมมีทั้งการนั่งวิปัสสนาเดินจงกรม
ครับ
เคยนั่งวิปัสสนามาบ้างใช่ไหม
ครับ พอเห็นบรรยากาศแล้วอยากมานั่งเลยครับ
อ่า อย่างนี้ก็ลองเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องเสื้อผ้ามากเราเราเราอยู่ที่จิตใจเราอะ
ครับผม ครับ
อย่างนี้เดี๋ยวให้เวลาสักนิดนึงปิ๊กก็ลองไปนั่ง มีจิตใจสงบเพราะว่าวัดอุโมงค์เนี่ยโห
จิตใจสงบ ครับผม
สุดยอดของการสงบเงียบ
นั่งสมาธิอะไร
นั่งสมาธิดี
ครับ
เดี๋ยวลองนะ
ครับผมเดี๋ยวลองดูครับ
อืมอืม
ใครที่ชอบบรรยากาศเงียบสงบ อยากมาสงบจิตสงบใจ หลีกหนีเรื่องวุ่นวายจากภายนอก หรืออยากมาฝึกสมาธิเดินจงกรม ก็ลองแวะมาที่วัดอุโมงค์ดูนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับไปแน่นอน นั่นคือสุขภาพใจที่ดีครับ เมื่อวานเห็นไหมที่พาบิ๊กไปเนี่ยเรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
ในการเขาเรียกนวดแบบย่ำขาง
ครับ
แล้วก็ใช้ลูกประคบนวด
ลูกประคบครับ
ในลูกประคบเนี่ยเมื่อวานได้เห็นใช่ไหมเขาใช้สมุนไพรที่ปลูก
ครับ ปลูกกันเองครับ
ชาวบ้านนั้นเออปลูกกันเองแล้วก็มาใช้แล้วก็ วันนี้เนี่ย
ครับ
มีไฮไลท์เลยที่เชียงใหม่เราเนี่ย
ครับ
ได้รับมาตรฐานในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องสปาเนี่ย
ครับ
ติดอันดับ วันนี้เราสองคนได้โอกาสพักผ่อนร่างกายกันแบบเต็มที่ครับ เริ่มด้วยแช่น้ำในสระน้ำทาราบำบัดก่อน นี่จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวใจก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างดีครับ
ทรีทเมนต์แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่ครับ
Element of Light หรือว่าทรายร้อนนะคะ ช่วยในด้านการผ่อนคลายความปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อ
อ๋อครับ
แล้วก็บำบัดด้วยเสียงคือ Sound Therapy เหมือนเราเข้าไปทำสมาธิในวัดจะช่วยให้ความรู้สึกหลับดิ่งลึก
อ๋อครับ แค่ฟังก็สบายครับพี่งั้นผมขอหลับตาเลยนะครับพี่ครับ
ค่ะเชิญคุณพักผ่อนตามสบายนะคะ เดี๋ยวพี่จะเริ่มทำทรีทเมนต์ให้
ครับผม
ทรีทเมนต์ของผมนะครับเป็นการนำเอาก้อนหินร้อนๆเนี่ยมาวางในในหลายส่วนของร่างกายนะฮะ
ก่อนที่จะนำหินมาวางบนร่างกายนะคะ ก็จะมีการวอร์มปรับสภาพผิว การนวดหินร้อนนี่ก็จะได้ให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายกล้ามเนื้อแก้ปวดกล้ามเนื้อนะคะ และช่วยให้การไหลเวียนของโลหิตได้สะดวกขึ้นนะคะ
โหฟังดูน่าสบายเดี๋ยวเข้าโปรแกรมเลยดีกว่าครับ ผมสองคนได้ลองทำทรีทเมนต์กันแล้ว รู้สึกว่าร่างกายมีพลังขึ้นจริงๆครับ
ดีครับ ความร้อนมันจะแผ่ กายไป
รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเที่ยวกับพี่แก่แล้วก็รายการเที่ยวไทยไม่ตกยุคครับ
ครับ
บิ๊กได้เรียนรู้การท่องเที่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหลายอย่างเลยครับ
อืมอ่า
แล้วก็ประทับใจหลายอย่างประทับใจหลายที่ที่พี่แก่พาบิ๊กไปเที่ยวครับ
อ่า อ่าแล้วก็ที่ไปมาเนี่ยบิ๊กประทับใจอันไหนมากที่สุด
ก็ชอบที่ไปย่ำขางครับแล้วก็ไป
อ๋อย่ำขาง
เรียนรู้เรื่องการทำลูกประคบด้วยครับพี่แก่ครับ
อ่าอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยมันมีหลากหลายเขาเรียกท่องเที่ยวทางเลือกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผจญภัยเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อการศึกษาเชิงอนุรักษ์นะฮะมี
ครับ ครับผมเรื่องสุขภาพ
อ่าเพื่อสุขภาพเลยมีเยอะมาก
ครับ
แล้วแต่เราอย่างบางคนเนี่ยเรา สองวันเนี่ยเขาอาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวในลักษณะของวันแรกอาจจะผจญภัย
ครับ
พอเหนื่อยแล้วเนี่ยวันที่สองก็จะมาในเรื่องของสุขภาพเพราะงั้นเนี่ย เราต้องทำให้ท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ครับ
อ่าเริ่มเป็นหรือยัง
เป็นแล้วครับเริ่มอยากเวลาวันว่างก็อยากจะไปเที่ยวกันบ้างครับ
อ่านั่นแหละดีจะได้ออกไปพักผ่อน
ครับ
นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะออกมาร่วมเดินทางกับเรานะครับ เขียนความประทับใจที่ท่านออกไปเดินทางท่องเที่ยวและส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นจดหมายหรือส่งอีเมลมาก็ได้นะครับแล้วจะได้ออกไปร่วมเดินทางกับเราวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกฤษณะแก้วธำรงค์และแขกรับเชิญจากทางบ้านคุณบิ๊กขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
แค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์ ใจดาดาจา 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 ใจดาดาจา